อ่ะสวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพี่เก่งอดิรัตน์แนบเนียนนะครับหนึ่งในทีมงานสามร้อยเบต้าทีมนะครับ ลูกศิษย์อาจารย์น้อยพี่พรคนสวยๆนะครับ วันนี้นะครับพี่เก่งนะครับ มีคลิปความรู้มาแบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับ การเลี้ยงปลาบนแบนนะครับ เลี้ยงปลาบนแบนอย่างไรนะครับ ให้ เขานะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ไม่เจ็บป่วยง่ายนะ ขั้นตอนและวิธีการในสูตรของพี่เก่งในสิ่งที่พี่เก่งทำเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ
Run.
อ่านะครับ เรามาพูดถึงลักษณะของแบนบากก่อนนะครับ แบนบากก็คือ ขวดแบนสุรานะครับ ชนิดหนึ่งนะครับที่ทำการบากนะครับ โดยใช้ ใบมีดเพชรนะครับ ตัดนะครับ ตัดบากอย่างนี้นะครับ การบากนะครับบากเพื่ออะไรนะครับ บากเพื่อนะครับ เวลาเราเลี้ยงปลาเนี่ยอยู่ในแบนนะครับ เวลาเราเลี้ยงปลาอยู่ในแบนใช่ไหมครับ ก็เวลาเราดันน้ำนะครับ ดันน้ำน้ำก็จะล้นออกทางฝั่งนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการ ถ่ายน้ำนะครับ นั่นเองนะครับ เพราะว่า แบนบากเนี่ยก็คือเป็น พื้นที่ที่ค่อนข้างน้ำน้อยนะครับ น้ำน้อย เวลาเราเลี้ยงปลาเราก็จะนะครับ ใช้การถ่ายนะครับ โดยการที่ใช้หัวถ่ายแบนบากนะครับนี่ นะครับแบนบากนะ ของพี่เก่งก็ใช้ดูอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้จะมาพูดนะครับว่าเราดูแลแบนบากยังไงนะครับ ให้นะครับ ปลาออกมามีคุณภาพนะครับ ก่อนที่เราจะคัดนำคัดต่อไป ในอีกอจุดต่อไปอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ได้ เป็นวิธีการที่ยุ่งยากอะไรนะ เพียงแต่ว่า ความเข้าใจนะครับ แล้วก็การที่เรา จัดการนะครับ การจัดการสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ความเข้าใจใน รูปแบบต่างๆของนะครับ แต่ละท่านนะครับที่ การในการเลี้ยงนะ อย่างเช่นเวลาน้ำอาหารอากาศนะครับ หลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับ อ่ะนะครับ เราก็มาถึงขั้นตอนนะครับ ในการดันน้ำนะครับ ดันน้ำ สำหรับขวดแบนบากนะครับ ตอนนี้ตอนนี้พี่เก่งก็ทำการดันน้ำอยู่นะครับ ขั้นตอนที่สำคัญในการดันน้ำนะครับ ก็คือ แรงดันน้ำในการดันดันน้ำเนี่ย ต้องไม่แรงจนเกินไปนะครับ ไม่แรงจนเกินไป แล้วก็อุณหภูมิของน้ำนะต้อง ไม่ร้อนหรือไม่เย็นจนเกินไปนะครับ จะทำให้ อ่าปลามีผลนะครับ มีผล ต่อตัวปลาได้นะครับ อาจจะทำให้ปลาป่วยนะ ปรับสภาพน้ำไม่ทันนะครับเนี่ยพอเวลา ดันน้ำใหม่แล้วนะครับเขาก็จะคึกคื้นนะครับเนี่ยเขาก็จะคึกคื้นนะครับ คึกคื้นนะครับ ก็จะสะอาดนะครับ แล้วก็คึกคื้นนะครับปลา และเคล็ดไม่ลับที่สำคัญนะครับ ก็คือ ดันน้ำเสร็จแล้วนะครับ สักสองชั่วโมงเราให้อาหารเลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปลาที่เขาอยู่น้ำใหม่ๆน้ำดีๆนะครับเขาได้ทานอาหารนะครับ ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเขาดี นะครับ ไม่เป็นท้องมารแล้วก็ไม่เสี่ยง ต่อปลาป่วยได้นะครับ อันนี้คือเคล็ดไม่ลับในการเลี้ยง ปลาในแบนบากนะครับ แล้วก็ ดันน้ำเนี่ย พี่เก่งลองทดลองมาหลายอย่างแล้วนะครับ สองวันดันครั้งหนึ่ง ดันทุกวันนะครับ ดันเช้าดันเย็นวันละสองครั้งนะครับ สรุปแล้วที่เปรียบเทียบกันจากที่พี่เก่งทำมาก็คือ ดันวันละหนึ่งครั้งนะครับ จะดีมากๆก็คือพี่เก่งจะให้อาหารปลาเนี่ย วันหนึ่งหนึ่งมื้อนะครับ ไม่ได้ให้บ่อยนะครับ ก็คือหนึ่งมื้อให้เขากินอิ่มไปเลยนะครับ ก็จะให้หลังดันน้ำนั่นเองนะครับ ก็คือน้ำสะอาดนะครับ ก็จะได้กินอาหาร ที่มันสะอาด ถ้าเป็นไข่ตุ๋นเราก็ตุ๋นใหม่นะครับ ให้กินนะครับ ถ้าเป็นไรแดงก็เป็นไรแดงสดๆนะครับ ที่เราให้เขากินนะครับ ไม่ใช่ไรแดงแช่แข็งนะครับ เมื่อก่อนนะครับ พี่เก่งใช้ไรแดงแช่แข็ง มันก็ ไม่ค่อยได้ของดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะนะครับ ก็เมื่อก่อนพูดถึงช่วงที่พี่เก่งเคยเลี้ยงปลากัดใหม่ๆในแบนบากนะครับ แบนบากพี่เก่งก็ ให้ไรแดงแช่แข็งนะครับ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้น้ำเน่าเพราะว่า อาหารเราไม่ใช่อาหารสดนะครับ ถ้าอาหารไม่สดพี่แนะนำเลยนะครับ ไข่ตุ๋นดีที่สุดนะครับ พอเวลาทำลงไปในแบนแล้วนะครับ มันก็จะเกิดการเน่าช้า เพราะเวลาเราตุ๋นเสร็จแล้วเราทำการล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เรื่องคลิปการทำไข่ตุ๋นเดี๋ยวไปดูได้นะครับ ในช่องสามร้อยเบต้าทีมมันมีอยู่นะครับ ที่พี่เก่งทำไว้นะครับ ส่วนอาหารที่ให้ไปในแบนบากเนี่ย ถ้าเกิดมันตกค้างนะครับ ตกค้างอยู่ในแบนแล้วนะครับ ตกค้างอยู่ในแบนแล้วทีนี้ เรา ไม่ดันน้ำนะครับ ไม่ดันน้ำแล้วให้ปลากินอาหารใหม่เข้าไปนะครับ มันจะเกิดเชื้อแบคทีเรียนะครับ อยู่ใต้ขวดนะครับ ก็จะทำให้ปลาป่วยได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ให้พวกเรานะครับ เลี้ยงปลาในแบนอย่างมีวินัยนะครับ แล้วก็ปลาก็จะออกมาสวยเองนะครับ
I believe I can fly.
ก็มาถึงขั้นตอนการให้อาหารนะครับ พี่เก่งก็จะให้อาหารโดยนะครับ วันนี้โดยใช้ไข่ตุ๋นนะครับเนี่ยไข่ตุ๋นนะครับ ไข่ตุ๋นผสมน้ำนะที่เรายีเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย นะครับหนึ่งเหยาะนะครับพอเวลาบีบไปแล้วนะครับเนี่ย ไข่ก็จะฟุ้งอยู่ในแบนนะครับอยู่ในแบนแบบนี้นะครับนี่ การให้อาหารโดยไข่ตุ๋นนะ พี่เก่งจะให้ไข่ตุ๋นหนึ่งวันนะเว้นวันเป็นลายแดงอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ ให้ไปเลยนะครับ แบนละหนึ่งเหยาะนะครับหนึ่งเหยาะการหาอัตราส่วนก็คือว่าเราก็ดูนะครับว่าปลาหนึ่งตัวกินได้หมดภายในหนึ่งวันแค่ไหนนะครับเราก็ให้ให้เขาหมดแค่นั้นนะครับ ครับเนี่ยไข่ตุ๋นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่ด้านในนะครับ พอเราทำการให้อาหารที่แบนบากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นะครับใช้น้ำนะ ล้างปากขวดนะครับ วิธีของพี่เก่งนะครับใช้น้ำล้างปากขวดที่มีเศษอาหารติดนะครับ จุดประสงค์เพื่ออะไรหนึ่งให้มันสะอาดนะครับแล้วก็ไม่มีคราบอาหารแห้งติดนะครับพอคราบอาหารแห้งติดที่ปากแบนเนี่ย เวลาเราดันน้ำหรือเรา ทำการหยอดอาหารลงไปใหม่นะครับทำให้อาหารพวกนี้เนี่ย เสียและลงไปในน้ำทำให้ปลาป่วยได้นะครับ นี่นะครับการล้างนะครับการล้างปากขวดนะ ล้างทั้งหมดเลยนะครับปากปากขวดแบนนะครับ ล้างให้เศษอาหารนะครับ หลุดออกไปเศษอาหารใหม่ๆมันก็จะได้ ไหลลงไปนะครับให้ปลาที่เราหยอดโดยบางคนยังหยอดฝีมือไม่เก่งก็จะเลอะมากนะครับเลอะ ขาวทั้งขวดเลยนะครับเนี่ย นี่พี่เก่งเพิ่งหยอดไปนะเพิ่งหยอดไปก็มี ติดอยู่นิดหน่อยนะครับก็เกิดจากความชำนาญแล้วนะครับ ทำมาเป็นปีแล้วก็เริ่มชำนาญนะครับพอชำนาญก็ ไม่ค่อยเลอะนะครับไม่ค่อยเลอะแต่ก็ยังล้างอยู่ดีนะเพราะสังเกตว่าการที่เราล้างและไม่ล้างมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับนี่ วิธีขั้นตอนพวกนี้ก็เอามาจากอาจารย์นะครับที่ไปลองทดลอง ทำนะครับลงมือทำที่ฟาร์มอาจารย์นะครับเนี่ย นี่ครับก็ทำการล้างแบนไปเรื่อยจนหมดนะ แบนพี่เก่งตอนนี้ก็มีประมาณอยู่หกร้อยนะครับมีประมาณอยู่หกร้อยแบน ตอนแรกก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับพอดี พื้นที่ฟาร์มมัน ค่อนข้างจำกัดก็เลยใช้ที่ฟอร์ม นะครับนี่พอเราล้างแล้วนะครับมันก็เอี่ยมเห็นไหมปลา กินไข่ตุ๋นหมดไปแล้วนะครับเกือบหมดแล้วนะครับเหลือนิดหน่อยนะเนี่ย ที่พี่เก่งให้ดูท้องปลานะสังเกตดูท้องปลานะครับเขาก็จะอิ่มนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะพอล้างแล้วปากขวดพวกนี้ก็จะ ไม่มีคราบอาหารติดนะครับ นี่นะครับนี่ หลายๆตัวก็กินหมดหลายๆตัวก็ยังเหลือนะเหลือก็เดี๋ยวเขาก็จะเก็บกินของเขาไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงนะครับจนถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ตอนเช้านะครับพี่เก่งก็จะดันน้ำนะทำการดันน้ำนะครับ ดันน้ำใหม่นะครับ ทุกครั้งนะครับก่อนที่จะให้อาหารนะครับ
Run.
อีกอย่างเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือยาเหลืองญี่ปุ่นนะครับที่เราตีออกไว้นะครับ เดี๋ยวพี่เก่งจะไปทำให้ดูนะว่า มันเกี่ยวข้องอะไรกับเลี้ยงปลาในแบนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ใช้นะครับกระป๋องนะเหมือนที่บีบอาหารปกตินะครับตัก ยาเหลืองญี่ปุ่นนะครับลงไปเลยนะครับนี่ นะครับแล้วเราก็ ปิดฝา ปิดฝานะครับแล้วเราก็ไป กันเลยนะครับว่า จะทำยังไงต่อ เราก็มาถึงแบนบากที่เราดันน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ยาเหลืองญี่ปุ่นนะครับกับเกลือที่เราผสมไว้เนี่ยใน ถังหกสิบหกลิตรและตีออกซิเจนไว้เมื่อกี้นะครับก็ มีสรรพคุณนะครับช่วยรักษาปลานะครับรักษาโรคในปลาทำให้ปลาสดชื่นแก้เครียดปลานะครับ พี่เก่งนะครับจะไม่ใส่บ่อยนะครับ ดูว่าถ้าเกิดอาการปลาไม่ดีก็จะใส่เดือนละหนึ่งครั้งหรือเวลาเราไปไหนหลายๆวันนะครับก็ให้ดันน้ำนะครับดันน้ำให้แบนสะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้วก็หยอดยาเหลืองไปโดยที่ไม่ให้อาหารนะครับเขาก็จะอยู่ได้แล้วปลาก็จะยัง กลางยังสวยเหมือนเดิมนะครับ นะครับเสร็จแล้วก็ พี่เก่งก็จะหยอดลงไปแบบนี้เลยนะครับ นะครับหยอดเสร็จจนหมดเลยนะครับแล้วน้ำในแบนเขาก็จะเป็นออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับเนี่ยออกเป็นเหลืองๆอัมพันธ์แบบนี้นะครับนี่ ปลาเขาก็จะได้อ่าพวกปรสิตอะไรที่ติดอยู่ตามตัวเขานะครับหรือเขามีรอยบาดแผล เกิดจากการดันน้ำเวลาเราดันแล้วไปโดนบากตรงนี้นะครับแล้วก็ มีรอยถลอกนะจะได้รักษาแผลไปด้วยแล้วฆ่าฆ่านะครับฆ่าเชื้อปรสิตแล้วก็ เชื้อแบคทีเรียนะครับด้วยนะครับนี่ คือสรรพคุณของยาเหลืองนะ
I believe I can fly.
ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ <coughs> การที่เราเลี้ยงปลาในแบรนด์ยังไงให้สวยนะครับก็ มีคลิปดีๆมากมายในช่องนะครับก็ มีมานำเสนอเรื่อยๆนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับช่องสามร้อยเบต้าทีมของเรานะครับลูกศิษย์อาจารย์น้อยพี่พรคนที่สวยนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีลาไปก่อนนะครับอ้ออย่าลืมนะครับ ใคร อยากได้ความรู้อะไรอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับ เม้นใต้ด้านใต้ล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
I believe I can fly.